ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้า ไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ
สวยครับ ตอนนี้นะเราก็กำลังไปที่ถ้ำช้างร้องฮะที่บริเวณนั้นนะฮะก็มีทั้งเอ่อน่าจะเป็นวิหารอยู่ในถ้ำฮะแล้วก็พวกของโบราณ
ก็สุขใจ ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์
ครับผมตอนนี้ฮะมาถึงที่บริเวณวัดช้างร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้านในก็จะมีศาลาเก่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับบรรยากาศด้านบนนี้ลมเย็นครับสบายมากเลยเหมาะมากฮะสงบครับ สุดยอดจริง
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไป